เกี่ยวแค่เปลือกของน้อง
ชุบ
อยู่ ผู้ชมตีไปเมื่อกี้เองจะสูบป่าวะเนี่ย คันน้อยครับท่านผู้ชมอุ้ยเฮ้ยอุ้ย short body โอ้เบอร์ศูนย์ <laughs> เนี่ยปล่อยไปก่อน สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันฟิชชิ่งนะครับวันนี้ผมจะพาพี่นาเนี่ยทุกท่านเนี่ยมาตามล่าปลาชนิดหนึ่งมีคนทักมาถามผมเยอะกันมากเลยแบบคอมเมนต์มาว่าพี่สันตามล่าปลาอุบให้ผมดูหน่อยว่าปลาอุบยังมีความอุดมสมบูรณ์ยังมีตัวอยู่ไหมนะครับแล้ววันนี้นะครับเราไม่ได้ตกปลาอุบอย่างเดียวเราจะได้หลายปลาเพราะว่าเราใช้กุ้งตกและกุ้งวันนี้เราไม่มีกุ้งฝอยเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้
ใช่
กุ้งแบบนี้นะครับเพราะกุ้งฝอยยังไม่มาลงนะครับอันนี้คือกุ้งที่เราซื้อนะครับ ตามร้านอุปกรณ์เบ็ดทั่วไปนะครับนี่เลย อ่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับใครที่มารับชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากขอคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเพื่อการเสียเวลาขออนุญาตเอาน้องเนี่ยลงมาในอ่างก่อนนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการผูกเบ็ดวิธีการตกปลาอุบวิธีการตกปลาม้าคือใช้ลูกกุ้งเนี่ยมันมันสามารถได้ทุกปลาพูดง่ายเลยดีกว่านะครับแต่ที่แน่ๆที่แรกผมจะเอากุ้งฝอยมาตกปลาอุบไงแต่มันหาไม่ได้เลยได้กุ้งตัวนี้มาไม่เป็นไรเรามี เทคนิคอีกแบบนึงก็คืออาจจะหั่นน้องเป็นชิ้นๆแล้วการทำการตกอ่ะเพื่อการเสียเวลาขออนุญาตนั่นก่อนครับเอาครับท่านผู้ชมอันนี้เราจะผูกตีปลาม้าไว้คันหนึ่งนะเผื่อฟุกเผื่อได้ปลาม้านะครับตัวเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวเบ็ดเบอร์หกของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับก้านมันจะ บางมันจะเกี่ยวกุ้งไม่ตายนะวิธีการผูกตกปลาม้าแบบง่ายๆนะครับผมจะผูกเป็นสองตัวนะครับวิธีการตกปลาม้าก็คือ วิธีการผูกอย่างที่ผมบอกเลยว่าเราจะผูกแบบอย่างนี้นะครับครับผมนี่ครับอันนี้คือสายช็อคเบอร์สามสิบนะครับเราก็ผูกไปอย่างงี้ปุ๊บตัวแรก สอดเข้าไปธรรมดาผูกแบบเป็นคล้ายๆกันนะครับ นี่แล้วก็ปล่อยสายห้อยให้เยอะๆหน่อยนะครับผูกปุ๊บ ตัวแรกจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ตัวที่สองใส่เข้ามาครับ ตัวที่สองเราก็จะดูขนาดกุ้งที่เราจะเกี่ยวว่ามันยาวมันยาวพอดีกับตัวกุ้งไหมครับเพราะว่าเกี่ยวหางกับเกี่ยวหัวนะครับนี่เราก็จะผูกมานี้ อ่ะผูกเหมือนกัน นี่ครับ ออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ผมจะใช้แค่ประมาณหน่อยๆนึงไม่ยาวมาก แต่ท่านพยายามดูคลิปน้องให้จบนะครับห้ามกอข้ามว่าผมใช้เหยื่ออะไรอะไรนะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้อ่ะแล้วมาดูวิธีการเกี่ยวกุ้งกันเอาครับ เอาท่านผู้ชมวันนี้น้องกุ้งนะครับหักปีหัวออกไปหน่อยนึง เบ็ดแรก ที่จะเกี่ยวนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่เกี่ยวไปที่หางของเขาเกี่ยวได้เลย ส่วนเบ็ดที่ปล่อยห้อยนะครับ เกี่ยวตรงกับพุงแก้มของเขาเกี่ยวแค่เปลือกมันนะ เนี่ยเกี่ยวแค่เปลือกของน้อง อ่า ปึ๊บ อ่าโอเคออกมาลักษณะนี้แล้วก็เกี่ยวตีได้เลย
บีบปะ
ฮะ
บีบหัวปะ
ไม่บีบเลย
อันนี้ไม่บีบใช่ไหม
ถ้าน้องตายบีบหัวได้บีบหัวให้มันแตก
อ๋อ
อันนี้เราจะตีเผื่อฟุกปลาม้าเผื่อให้ท่านผู้ชมเห็น ตีไปไม่ไกลครับท้ายเรือเลย
ชุบ
ถ้าการตกปลาม้าเนี่ยผมแนะนำให้หาน้ำหัวน้ำแบบว่าบางทีมันจะกินถ้าแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านผมจะกินหัวน้ำหยุดหัวน้ำไหลหัวน้ำนิ่งแล้วก็ตรงไหนมีน้ำวนเอื่อยๆจอดตกได้เลยครับ นี่ ตีเสร็จไปแล้วนะครับเปิดหน้าลอกไว้หน่อยนึงการผิดคิวพวกปลากดคังปลาม้าปลาพงใหญ่
ว้าว <laughs>
และตรงไหนมันมีเป็นที่ที่เป็นหาดทรายหรือเป็นทรายล้วนๆจะมีปลาม้าเยอะ
บ้านเราไง
ใช่ก็แถวนี้จะเป็นทราย
อ๋อเหรอ
ปลาม้ามันจะอยู่เยอะอ่ะเพื่อการเสียเวลาขออนุญาตผูกเบ็ดปลากดเอ้ยผูกเบ็ดปลาอุบก่อนนะครับและอาจจะได้ราชนีน้ำจืดในความสวยงามก็คือปลาหนวดพราหมณ์ ราชนีน้ำจืดที่มีความอร่อยก็เป็นปลาม้า วิงแมนราชาจักรพรรดิปลาน้ำจืดก็คือปลาหมอ นะท่านมาเอาครับท่านผู้ชมก่อนอื่นที่ผมจะบอกก่อนที่จะบอกวิธีการผูกตกปลาพวกปลาปลาอุบนะครับและการตกปลาม้าเวลาพี่ๆนะนะตีลูกกุ้งเนี่ยผมพยายามบอกในคลิปตลอดว่าเวลาพี่ตีลูกกุ้งไปเนี่ย บางคนปล่อยไว้ประมาณทั้งวันบางทีปล่อยห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอย่าปล่อยไว้นานนะครับเพราะว่ากุ้งน้องอ่ะเขามีชีวิตนะครับเพราะกุ้งสัญชาตญาณอาศัยอยู่เวลาพี่ๆตีไปนี่มันมันเป็นสาระสำคัญนะเวลาพี่ตีไปเนี่ยบางคนตีข้างฝั่งแล้วปล่อยไว้ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงผมบอกให้เลยนะบางทีกุ้งไม่ปลาม้าไม่กินหรอกเนื่องจากว่ากุ้งมีชีวิตบางทีสิ่งใต้น้ำมันมีพวก ผักมีพวกตอไม้เนี่ยกุ้งมันกุ้งที่เราตีลงไปเนี่ยเขาจะไปซุกตามใต้ตอไม้ตามใต้ถุงตามใต้แบบที่มันสามารถหลบได้อ่าพวกประมาณนั้นก็คือพี่ๆนะนะสังเกตนะเวลาตกปลาม้าบางทีม้วนขึ้นมาเนี่ยติดถุงเพราะว่ากุ้งที่เราตีไปมันเข้าไปหลบ
ขยะพวกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำให้แบบว่าปลามันไม่เห็นมันเลยไม่มากินเหยื่อพยายามสักครึ่งชั่วโมงม้วนขึ้นมาตีใหม่ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งม้วนขึ้นมาตีใหม่พยายามตีบ่อยๆบ่อยๆไม่ต้องแบบทิ้งไว้ให้มันนานๆนะครับเพราะว่าทิ้งไว้นานๆสัญชาตญาณกุ้งอย่างที่ผมบอกว่าบางคนบอกพี่สารผมตกปลาม้าทั้งวันไม่ได้ตัวเลยผมตีไว้แบบไม่เอาขึ้นเลยสองสามชั่วโมง ผมบอกเลยว่าสัญชาตญาณของกุ้งเนี่ยมันจะเข้าไปหลบ สมมติว่าพี่ๆตีเบ็ดลงไปเนี่ยจังหวะแถวนั้นอ่ะมันมีแบบว่า ขยะอยู่หรือว่าตอไม้อยู่กุ้งที่เราตีไปมันก็จะเข้าไปหลบซ่อน
อืม พวกกิ่งไม้พวกตออะไรประมาณนั้น
อ่า ประมาณนั้นอันนี้เป็นสาระสำคัญอะไรคนที่ยังไม่รู้นะคือพี่พยายามเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยอีกสักครึ่งชั่วโมงผมจะม้วนขึ้นมาตีใหม่ มันต้องม้วนตีใหม่บ่อยอ่ะโอเคผม เวลาวิธีการผูกตกปลาอุบก็นี่เลยทั่วไปผมจะใช้เบ็ดน่าจะรู้นะเบอร์ห้าผอมๆของค่ายค่ายหนึ่งเบอร์ห้าถ้าเป็นตัวเบ็ดยี่ห้ออื่นก็ประมาณเบอร์เจ็ดเบอร์แปดหรือเล็กกว่านั้นหน่อยก็ได้อยู่ที่ขนาดปลาอุบนะอันนี้ผมจะใช้ประมาณเบอร์ห้าของตัวเบ็ดอ่ะพูดให้เลยดีกว่าของชินุแล้วกันอ่ะเผื่อชินุเห็นมาเป็นสปอนเซอร์ผมมั้งก็ได้นะอ่ะเบ็ดเบอร์ห้าของชินุเพราะมันมีความคมและบางอ่ะ โอ้ มันอยู่ในทะเล เหมือนไหม นี่ผูกเสร็จแล้วด้านหนึ่งเราเผื่อมาหน่อยปึ๊บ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 อ่ะ ตัดอีกด้านหนึ่ง ผูก
อันนี้คือตกปลาเลยนะ
เราจะเอาตกปลาอุบไง
อ๋อ
มันก็ได้หลายปลาอะ กุ้งฝอยไม่มีเอาครับพี่ๆนะทุกท่านวิธีการผูกเนี่ยแบบเนี้ย บางคนจะให้เสมอกันแต่ผมไม่เสมอนะครับผมจะให้สั้นข้างยาวข้างนะครับเพราะว่าถ้าพี่เสมออ่ะ มันอาจจะไปเกี่ยวข้องกันแล้วทำให้วัดปลาไม่ติดนะครับ ผมจะสั้นข้างยาวข้างนะครับเห็นไหมครับประมาณนี้ นะครับไม่มีอะไรมากเลยนี่ขออนุญาตนะแล้ววิธีการเกี่ยวเราไม่มีกุ้งฝอยทำไงนะครับกรรไกรเลย ตัดเหยื่อ ใช้กรรไกรนะครับเปลือกแข็งเอาไว้ก็ได้นะไม่เป็นไรครับนี่ ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเกี่ยวไปเลยเพราะว่ากุ้งฝอยเราไม่มีนะครับเราเกี่ยวให้มันติดเปลือกไปเลยไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้ว ขออนุญาตตีก่อน จะตีไปคันแรกแล้วครับ ไม่ไกลครับท้ายเรือประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วมันไม่ใช่ปลาอุบอย่างเดียวนะบางทีหนวดพงหนวดพามปลาม้าอะไรเจอมันกินหมดอ่ะมันเป็นจักรพรรดิเหมือนกันกุ้งแม่น้ำเนี่ยไอ้กุ้งไม่ใช่กุ้งนะกุ้งอย่างเงี้ย ปล่อยถอยก่อนนี่ ขอคันนี้มาด้วย น่ารักน่ารักท่านผู้ชมอ่ะผู้การตาขออนุญาตพูดก่อน อยู่ อยู่ปลาอะไรเอ่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ยมตีไปเมื่อกี้เองกระสูบป่ะวะเนี่ยกระสูบป่ะกบ กระสูบก็ต้องยม โอ้ย นึกว่าปลาม้าท่านผู้ชม นึกว่าปลาม้า วางไว้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวใส่ถุง ครับท่านผู้ชมคือตอนนี้น้ำมันจะนิ่งไงผมก็เลยใช้กุ้งเป็นกุ้งเกี่ยวเป็นๆเลยเผื่อฟุกได้ประมาณนะหัวน้ำหยุดหัวน้ำไหลเนี่ย คันน้อยครับท่านผู้ชมอุ้ยเฮ้ย ปลา โอ้ยโอ้ย อะไรเอ่ยโซ่อีกมั้งเนี่ย อะไรอะ โอ้โห อุ้ย short body โอ้เบอร์ศูนย์ ท่านผู้ชมตัวนี้นะ ถ้าขายอยู่ประมาณสองใบแดงนะครับ กินกุ้งฝอยเอ้ยกินกุ้งแกะนะครับแต่ผมไม่เอาครับน้องตัวนี้จะปล่อยนะครับ เนี่ยปล่อยไปก่อน ท่านผู้ชมครับดูคันเล็กเนี่ย คันเล็กมีต่ออยู่นะครับ เป็นพวกหางแดงนะครับท่านผู้ชม หยุดไปแล้ว เอ้ยโอ้ย ไม่ทัน อยู่ <laughs> ปลาอะไรเอ่ย น่าเป็นปลาหางแดงครับท่านผู้ชม หางแดงเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้กำลังทอด <laughs> ท่านผู้ชมครับคันดำมีพลังงานนะครับเพราะว่าเกี่ยวกุ้งเป็นไปด้วยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับคันนี้มันกินนะครับ ไม่รู้ปล่อยไปยัง ไม่อยู่ อยู่ด้วย <laughs> ปลาอะไรวะโอ้ยปลากระทิง
เบ็ดเล็กก็ได้ปลาเล็ก
ปลากระทิงโมเนี่ย
อือหือ
<laughs> ไม่รู้ซ้ำป่ะ ถ้าน้ำนิ่งนะมันจะเป็นอะไรที่แจ๋วมาก ขนาดน้ำอย่างนี้ยังมีตัวจับนะครับ รอลุ้นคันดำนะครับเมื่อกี้มันกระตกไปที วัดไปอีกทีหนึ่งวัดที่แรกก็ไม่อยู่นะครับ
ตอดอยู่ตอดอยู่เดี๋ยวก่อน
รอถึงรอ มีเกี่ยวกุ้งเป็นไหมนะครับ ถ้าเป็นปลาม้าถ้าเขาอยู่เขาจะกลืนเลยนะครับ ขอให้เขายวบได้ยวบเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้น
ตรงนี้มาพวกทีไม่เคยพลาดเลยนะ
ใช่เมื่อกี้ก็วัดหลุดไปตัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นปลาม้า
ตกมาตกเต็มที่เรามาทีปีละครั้ง
ใช่
แล้วเราก็จะหายไป งมกุ้งมั่งอะไรมั่ง อะไร
ใช่ใช่
ฮะ
ขยะขยะ
ตกใจเลย
งอไปไง
อยู่
อยู่ อะไรเอ่ย
ไม่พ้นหางแดง
ไม่พ้นหางเดียว
เฮ้ย กีดึกดึกดึก
อืม
ดึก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  อยู่วะ
อยู่
หางแดง
หางแดง กระทิงไม่เจอเลยนะ
คันนี้หมานมากเลย
ปกติกระทิงนะเกี่ยวลูกกุ้งนะโอ้โห
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย คันนี้มันหมานจังวะ ฮะ
หมานมาก
หมานหางแดงด้วยนะ
หางแดงไม่หมานปลาอื่น
งงเหมือนกันหางแดงกินกุ้งเหรอ
กินหมดเลย หางแดงนี่ของโปรดเลยกุ้งเขาเนี่ย
เหรอ วันหลังก็เอากุ้งตัวหางแดงดิ
โอ้โห
<laughs>
กุ้งตัวละห้าบาท
หางแดงโลละเท่าไหร่
เราห้าจิบ
สามสิบงั้นเดี๋ยววันนี้ไม่ทำเราถอดเกล็ดเรา
อืม
เราถอดเกล็ดเราขายห้าสิบ
ใช่
ไม่ถอดเกล็ดเราขายอีกราคาหนึ่ง
ใช่ ไปลุ้นต่อมันหมาน อืม แดงอีกแล้ว
เข้าดง หางแดงตัวยาวพื้นเลยผสมอะไรปะเนี่ย
<laughs> ช่วงหน้าหนาวมันเป็นอย่างนี้แหละ มันจะขยายตัว
โอ้คันโยกเลย คันนี้ก็หมานจริงๆทุกคน ไม่ต้องทับตกอะไรแล้วตกตรงนี้แหละ อ้าวหลุดเหรอ มาตกปลา เปล่าค่ะ มากินข้าว <laughs> มากินข้าวที่วัดโบสถ์นะคะ
ขับมาตั้งไกล
ขับมาตั้งไกลนะคะมาจากสามโคกมาจาก วัดเกเตี้ยสามโคกนะคะมากินข้าวแล้วก็ตบด้วยของกินนี่ค่ะ ลุยต่อค่ะทุกคน มีลุงขึ้นได้แต่ลุง เฮ้ยลุงสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็มี ทุกคนคะลุงกินน้ำ สองฝั่งเลยนะทุกคน สวยมาก โอ้ ดูดิ พ่อสวยอ่ะ